มันจะมีฟักอยู่ในเนี่ย
อ๋อ เอาเสีย
Das ist so
แต่ เวลานี่
เดี๋ยว
völlig groß.
หอซาบุ๊บเอานะออกมาเยอะแยะเลย
อ๋อ มันกับ
ไม่
นี่
เออ
สวัสดีเจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะเจ้า
เออร้อนร้อนร้อนอยู่ในร่มก่อน
ทุกท่านเจ้าวันนี้นะเจ้าอ่อยๆเกาป้าเปื่อนลุงฝรั่งนะเจ้ากับลุงฝรั่งนะเจ้าเนาะมาพอเปิ่นลกมาทัวลิสงนี่กันนะเจ้าเนาะวันนี้เจ้า
อยู่ในร่มก่อนร้อน ไทยแลนด์ร้อนร้อนมากนะ
นี่เจ้าตีแต่เปิ่นก็ย่างแล้วนะเจ้าตอนนี้
ฮะ
Lon, Lon, heiß, heiß.
อ๋อ
ไว้เลยค่ะ
ป้าเปิ่นแม่เปิ่นนะเจ้าเนาะจะมาลกฮือเปิ่นลุงฝรั่งพอนะเจ้าว่าเปิ่นลกกันจะได้นะเจ้า Sie möchte dich zeigen wie
Ich gehe da nicht hin.
wie wir machen. Komm, Jürgen. Sie möchte dich zeigen. Extra zeigen. Wie kann das machen?
วันนั้นถ้าลกบ่ได้เขาต้องใจเสียมคุดเอา
นี่นะเจ้า ทุกท่านเจ้ามาพอวิธีการเก็บถั่วดินถั่วลิสงบ้านของเฮานี่กันนะเจ้าทุกท่านเจ้าฮ้อนขนาดเจ้าวันนี้ มันก็เจ้า
เห็นไหมขนาดฝนตกแล้วไม่
แดด แดดจ้าแดดแรงเราร้อนขนาดเลย
แม่นะถ้าบอกห่มจะอยู่บ่ได้ละฮ้อน
เนาะแต่เจ้า
แดดบ่เดียวมันบ่เหมือนแต่ก่อน
ก็ก็
แต่ก่อนบ้านเฮานี่บ่จะแดดฮ้อนนี่ปะนั่ง
ตอนที่อาเจ้าเก็บตังน่ะเนาะก็ต้องใจโฮมเหมือนกันเจ้า
อ่า แม่น
ถ้าบ่โฮมมีโฮมนี่โห
เนี่ย มันจะมีฟักอยู่ในเนี่ย
อ๋อเอาเสียมขุดจะอีก่อนแหละเจ้า
เนี่ย
Ja, und da Dinge.
นี่หันกอเจ้า
Gib mir den noch.
หันล้อหน่วยมันหน่วยมันถั่วลิสงนี่เจ้า
ตอนตอนเขาใส่ใส่แค่ห้าหกเม็ดบ่ได้นะ
อ๋อ ตอนที่ปลูกใหม่ๆน่ะเจ้า
เออ
อ๋อใส่ใส่ห้าหกเม็ด
ตอนปลูกใหม่ๆใส่ห้าถึงหกเม็ด
ja
เนี่ย one two three four five six
fünf fünf und sechs äh Konne da rein innen in Loch
เนี่ย ออกมาเยอะแยะเลย
อ๋อ มันก็ออกมาเป็นเงาจีเนาะ
นี่ เออ very very มากมากๆแปลอ่ะพูดว่ายังไง ไม่รู้
Hängt hoch oder runter?
ยะ
Hätte ich gar nicht gedacht.
อ๋อเป็นปุกตรงหลุม
เออปลูก
อันนี้มันเลยท่านเหมือนก็เจ้า
ปีนี้แปลงขนาดนั้นก็ถังสองร้อยห้าสิบ
ที่ตอนที่ปลูก ก็ตอนปลูกกะอันนี้เนาะเจ้าใจก็ขุดหลุมอีหนอแล้วกะใส่
เออเขาก็ตั้งลูกไอ้กะ
อ๋อตั้งหลุม
เออ อันนี้สมมติว่าเป็นลุงไอ้เนาะก็จะตั้งเป็นหูไอ้เนาะ
เจ้า
Und die war das
อ๋อ ยังที่
อี
mit runter,
เป็นใส่ข้าวโพดนะมันก็เจ้า
อีอีหยอด เอาเม็ดเขาหยอดอีกะหยอดหยอดลงหลุมนี่เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอีกะ
อ๋อ เจ้า
ตอนใส่นะเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่
เอาน้ำ
สี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนกว่าถึงจะเก็บ
อ่าสี่เดือน ใจระยะเวลาสี่เดือนเนาะตอนตี
ในระยะสี่เดือนไป สี่เดือนครึ่ง
Ah, nicht im
ตั้งแต่ตอนปลูก
มั้งเนี่ย
ตีตีปลูกมานี่ประมาณเดือนตุลาเหมือนก็เจ้า
ปประมาณธันวาวันที่สักสาม
ธันวา
เจ้า
เอ่อเอ่อ December
Weil man, weiß ich,
ดิ December ที่ sie hat ähm geplant
ey, gepflanzt, im Dezember gepflanzt.
oh ja ungefähr 23 Dezember
Also gegen Weihnachten.
ja und jetzt
Und jetzt fertig.
mhm. Und jetzt äh
ใหญ่แค่นี้
April นี่หันก็
นี่ใหญ่
โอ้
Gibt's ja.
งามเลยนะเนาะเจ้าเนาะ
บิ๊กบิ๊กใหญ่
Du,
ฮะ
Rosarin, fragst du mal, gibt's ja keine Maschine, wo das macht?
อื แต่บ่มีเครื่องที่ว่าขุดใจ
บ่มีเพราะว่ามันยังบ่ทันสมัยเด้อเนาะ
ใจเครื่องขุด เจ้า
ตั้งเกาหลี
เนกิฟ
ตั้งเกาหลี
Ja.
ตั้งปุ่นบนเนาะ
เออ กิฟ
อิสราเอลพวกนี้
กิฟ noch nicht เอ่อ
มันเฮามันนอก
machine
Gibt noch keine Maschine.
this is uh wie heißt
Handarbeit.
ja
มีแต่ใจแรงงานคนเนี่ย
เจ้าบ้านเฮากันเนาะใจแรงงานคนก่อนเถอะ <laughs> เดี๋ยวถ้าหน้าถ้าจะมีมาอยู่เจ้า เนาะ
Boah, das wäre schöne Sache.
น้อยบ่ เนาะ
เออเจ้า
Das ist besser
แต่ เวลานี่
เดี๋ยว
Feld groß.
เฮาซาบุบเอาน่ะ
อ๋อเจ้า
ก็จะติดน่ะเนาะได้อย่าฟาดให้พอเด้อ
ซาบุ๊บเหรอเจ้า
เอาซาบุบเอาเด้ออย่ายังให้พอ
เจ้าเอาตะกร้าทุบอีน่ะเจ้า
นี่จะมีเครื่องทุนแรง
Werden nachher oder wie?
Ja, ja.
ป้าอาเปิ้นว่า
Okay, Maschinen.
มีแหมวิธีหนึ่ง
Nee, alles Handarbeit.
ก็คือเอาซ่าทุบ ทุบอันอย่างเจ้าเดียวมาพอเปิ่นกันนะเจ้าเนาะ
จะใช้เครื่องทุนแรงแล้วก็เอาใส่นี่เขย่าเสร็จแล้วก็เอาใส่ถังใส่กระสอบ
อ๋อ this uh, un anders Methode
Was die, was deren die mit dem Kraut nachher?
ฮะ
Verbrennen wahrscheinlich, oder? Verbrenner? Oder was deren die mit dem Zeug?
เนี่ย
Oder Eieräckerer oder?
นี่นะ
Moment ich frag nachher
Sagen.
อ๋อสิอ๋อนี่เจ้าเป็นวิธีการที่เปิ่นเอา
Ah. Ah.
เนี่ย
อ่าเอาถั่วลิสงออกจากต้นมันนะเจ้า
อันนี้ก็เขาก็พอพอก็เอากว้าง
Ist das so gerade.
Wegschmeißen
Ja,
นี
อืมโอ่เค
โอ้
ไม่มีแล้ว
ออกหมดเลยนะเจ้าเนาะ
หมด
Ja.
อืม
ก็นึกว่าเปิ่นปิดออกเตี่ยน้อยเตี่ยน้อยอีเออแต่เปิ่นบุ๊บจะอีเนาะ
เออแต่ก่อนเนี่ยนะ แต่ก่อนนี่ใจมือติดดีจ้า
อืม เจ้า
นี่มันเร็วหน่อยหนึ่งนี่เร็วหน่อย
เดี๋ยวนี้ เออ มาบุ๊บจะอี
Ja, interessant.
เออเนาะ
แค่ปวดที่จ้า
หันก็
Ja, und dann trocken.
ออกหมดเลย ออกหมดจากครัวจากต้นมันเลยเนาะเจ้า
โอเค
Very gut.
very good
Ja.
เจ้าละกะ อันนี้ล้อต้นที่เป็นต้นมันนี่แล้วเจ้าแล้วจะเนี่ยจะได้ต่อ
ตอนนี้ก็คือว่า ถ้าบดบดจี้ก็เผาไข่กบ แล้วก็ดำนาต่อ
อ๋อ อ๋ออ๋อเจ้า เออ
Was ist jetzt?
อันนี้น่าจะไถกบดีกว่าเจ้าเพราะว่ามันไอ้ก็
มันมีอันปุ๋ยอยู่ในตัว
บอมัน มันย่อยง่ายเองนะเจ้านี่นะอืม
เออ มันย่อยง่าย
Was ist jetzt mit dem Kraut?
ก็อุมเรเรนอิโบเดน
Boden wieder rein.
เออ
Also nichts verbrennen.
เพราะว่ามันมันมีวิตามินสารอาหารดีขนาดเลยเจ้าปุ๋ยเป็นปุ๋ยดีขนาดเลยนะ
แม่น ตัวนี้นะ ก็จะเป็นปุ๋ยขนาดละ
เออ
เป็นปุ๋ย
เอออาเจ้าเจ้าอาเลียน อาเลียนเอาลงนะเจ้าบ้านหนองเรานี่ฮู้จักก็
เจือเลี่ยน
เจ้าที่เอาลงนะเจ้าฮู้จักก็เจ้าเป็นหลานเปิ่น
อ๋อ เป็นลานของโลงครับอยู่แถวเนี้ยบ้านพระราชนะ
เจ้า เจ้าแม่นละเจ้า
เออ อยู่บ้านใกล้กันท่านนะ
อ๋อแล้วเจ้า เออนั่นเนาะเออที่เปิ่นเปิ่นกับปลูกหมดหัวดินนี่เนาะ
เจ้า นั่น
นั่นเนาะเจ้าก็คือเปิ่นเอาเองก็เอาต้นมันเนี่ย ไปใส่เองก็ที่ เจ้าเองก็
Die verzögern das Ali da auch.
เนี่ย เป็นปุ๋ยอย่างนี้นะ
อ๋อ ปุ๋ยมัก
Ah,
เจ้าปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยปุ๋ยมักแม่นแล้วเจ้า
ใส่เฮ็ดฟางก็ได้ถ้าทับกันมันๆแล้วจะมีเฮ็ดขึ้นเฮ็ดวัว
อืม เออ เจ้า
ล้ำนะ
เออเนาะ แต่เจ้าบ่ต้องไปจี้ไปอย่างวันเนอเสียดายเจ้าแต่เนาะ
แม่นะ เขาสมว่าเวลาเอารถไถมันปั่นยาก
อ๋อเจ้าเนาะ
หน้านั่นมาน่ะ
เปิ่นอยากจะเฮอแบบ
เขาจำเป็นต้องจิ
เออ แต่กลัวมันจะย่อยเนาะมันก็ใจเวลาน่ะเจ้าเนาะเปิงเตอเปิ่นจะจี้กัน
อืม คือว่าถ้าใจรถไถปั่นแล้วมันมันคือมันบกพุดเนี่ยมันไถยากเขาบอกไถไถ
อ๋อเจ้า
ถึงเวลานัดมามันจะแห้งหมดอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็เขาก็เคลียร์เคลียร์บางๆเห็นก็จิกำเดียวอะนะ
เจ้า โอ้ยเดี๋ยวฐาหน้าก่อนเจ้า เดี๋ยวฐาหน้าเจ้าก่อนก็มาอยู่บ้านก่อนเจ้าจะมาเหมาเอาหมดเนาะ <laughs> เจ้าจะเอาไปแปลงดินแปลงปุ๋ย
เอาไปแปลงปุ๋ย นั่น
Lon, Lon.
ร้อนร้อนๆ
ร้อนร้อนโอเคบ๊ายบาย
Komm, Bye.
นี่เจ้า
โชคดี
ขอบคุณหลาย ๆ นะเจ้า <laughs> ป้าเปิ่นลุงฝรั่งมาพอเนาะเปิ่น
อยากไปเที่ยวโน่นมั่งอ่ะ
อันนี้เปิ่นมาแอลข้างแหลกบ้านเฮาเจ้า ร้อนร้อน
ร้อนร้อน
Was das?
very hot very hot
แซ่ไฮส์เกะ
Sehr heiß.
ติ๊กติ๊กแซ่ไฮส์
บ๊ายบาย
Bye bye.
เออ
เจ้าขอบคุณหลาย ๆ เจ้า
เจ้าเจ้า
อันนี้กะ เออ เดี๋ยวกะเนี่ยเลี้ยวกะเจ้ากดบัได้กว่าเออจะแล้วนี่
มันแล้วแหละ มันก็แยกไปทีละน้อยจะเนี่ย
อืม
กำลังหาหาคนท่านรุดมาตอนเขาจะมาช่วยมามาแต่โอ้
อ๋อเจ้า
มันคนคุดความกันหลายเนี่ย
เออว่องท่านมันเป็นอย่างมูเจ้าเนาะฮอมาเฮาเป็นสีเหลืองๆท่าน
โอ้ คนอันนั้นมันเป็นอะไรอย่างเขาขอยาฝนพิษสูตรกะ
อ๋อเจ้า โหเต็ด
อืม
หน่วยงามขนาดแต่เลยเจ้าพอท่าน
นั่นเนาะ เนาะนะ
พอเหรอ เห็นก็
หน่วยตุย
เนาะตุ้ยขนาดเลย
อืม
พอนี้ แต่ราคาเท่าใดก็เจ้ามาเดี๋ยวนี้
ถังหนึ่งสองร้อยห้าสิบน่ะ
ถังสองร้อยถังหนึ่งมีกี่กิโลหมูเจ้า
กดถังนั่นนะถังสีนั่นน่ะ
อ๋อถังสีนี่นะเจ้า
ประมาณเช้าลิตรนะ กำลังห้อนเนี่ยน้อง
อืมเจ้า เจ้าเจ้า
ดูก่อน
เจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เจ้า
สวัสดีเด้อ
เจ้าขอบคุณป้าอาหน้าเป็นหลาย
นะ
ๆ
กำลังห้อนดู
คือมาพอเป็นมาสาธิตวิธีการหนึ่งก็ <laughs> โลกมาทัวดินไม่พอ เจ้าทุกท่านเจ้าฝรั่งเปิ่นกะฮ้อนแล้วเจ้า มาพอป้าอาเปิ่นลกมาทัวดินนะเจ้า เดี๋ยวเราก็จะปิกบ้านกันแล้วเจ้าเนาะ เจ้าจะได้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะเจ้าเนาะที่ที่ตามรับชมคลิปช่องอ่อยๆนะเจ้า คลิปหน้าป้ากันให้ไหมคลิปนี้ลาไปก่อนนะเจ้าบ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้าขอบคุณหลาย ๆ เจ้า
Wenn du jetzt mal.